เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม Lost in Play ใน part ที่ แปด กันแล้วครับ หลังจากในครั้งที่แล้วเราโดนดูดเข้ามาในประตูมิติที่พังทลายครับ เนื่องจากมันโดนขัดขวางโดยเจ้ากอบลินโลภมงกุฎทำให้การ warp portal มันเกิดการผันผวน มันดูดทุกอย่างเข้ามาแล้วเราติดอยู่ในมิติกลางตรงนี้ครับ เอาเป็นว่าเราจะหาทางออกยังไงเพื่อจะได้กลับบ้านครับ เราไปลุยกันครับ และก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมจะไปกดในขวดนี้ ในขวดอันนี้ฮะ แล้วผมก็ได้สิ่งนี้มาครับ นางฟ้าวิปริตในสภาพของหิ่งหิ่งห้อย เออ แล้วจากครั้งที่แล้วเราก็มีเหรียญครับ เหรียญน่าจะใช้กับตู้โทรศัพท์ได้ครับ ใช่ไหม
Pucina Karalin.
โอเคครับ ใช่ ต้องการเหรียญครับ ดูซิว่าเราจะหาทางออกจากที่นี่ยังไงปะโอเค
Agroizi loivanak?
เดี๋ยว มัน มัน reverse กัน
Jebrotte hoi, oya.
<laughs> มัน reverse กันแบบ reverse แบบอะไรนะ คนใส่ชุดเป็ดกลายเป็นเป็ดใส่ชุดคนครับ เราได้ถ้วยมาหนึ่งอันแล้วครับ และนี่คือ อ๋อ คุณลุงที่ขี่รถไปหาไปหาบ้านให้บ้านมาหาใช่ไหม ไอตอนนั้น โอ้โอ อะไรอะคุยได้เฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ตัวนี้ก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยนี่หัวของคุณลุงนี่หมายความว่าไงอ่ะ เอ๊ะว่าต้องมีความลับเกี่ยวกับหัวตรงนี้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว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 สำรวจก่อน <laughs> หัวคุณยายกับนกสลับกันแล้วฮะ
Krutotik.
สวัสดีครับ
Dimoni galaze.
ไม่รู้เรื่องเหมือนนั้นเหรอ โอเคไม่เป็นไร ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็ออกมาก่อนครับ หนังสือ เออใช่ นี่ไง เรามีหิ่งห้อยเพราะว่าเราเอาหนังสือ อ่า นี่ไง โอ้โห แม่งเกาะนิ้วกูด้วย <laughs> ไม่ต้องมายิ้มเลย อ่าฮะ มันจะต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่นั้นรูปเรานี่ ที่เราไปมุดขอนไม้ตอนแรกๆครับ กบ อือฮึ เปิดฝากระป๋อง แล้วกบเป็นเงากบครับ ที่เรามองไม่เห็นอยู่ข้างในอะไรแมลงกระป๋องใช่ไหมตอนนั้น หมุนวาล์วครับ วาล์วเป็นเลขสามครับ เอ๊ะ หรือว่า มันจะเป็น puzzle ไอ้สามหัวนั้นครับ ดูหารูปไปเรื่อยๆครับ แม่เหล็ก หนึ่ง หนึ่งเป็นไพ่เหมือนกับไพ่คิงเหรอครับ อ่าฮะ สองกระเป๋า อ๋อนี่ไง อ๋อมันมีแก้วอยู่ข้างในท้องมันครับถ้าเราแก้ puzzle เราก็จะได้อันนี้ออกมาใช่ไหมได้ถ้วยออกมา หนึ่งคือคิงสองกระเป๋าสามเป็นเอ่อ อะไรนะ สามเป็นวาวครับอืม โอเค ถ้าหนึ่งเป็นคิงเหรอครับจากรูปอันนี้นะครับ คิงคือหน้าของใคร เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปดูใช่ไหมว่าเมื่อกี้เป็นหัวหัวของตัวอะไรครับ โอ้ เป็นเหมือนกอบลินครับใช่ไหมหูยาวสองเป็นกระเป๋าก็คือคุณยายใช่ไหม แต่ว่าเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ครับ อืม นี่ครับหนึ่งเป็นพวกเผ่าพันธุ์กอบลินสองคือต้องเป็นคุณยายคือมนุษย์ อ่าอันที่สามเป็นตาลุงนี่จริงด้วยเดี๋ยวนะคุณตายังยังสภาพปกติดีเลยเนี่ย หลังจากที่โดนกินมา เราได้มาแล้วครับตอนแรกก็นึกว่าจะออกจากทางตูดแต่ที่ไหนได้ออกจากทางปากครับผิดคาดไปนิดหนึ่งครับ <laughs> โอเคครับตรงนี้แก้เรียบร้อยมีประตูด้วยครับ
Agruni namel.
เอ๊ะ มันไปเชื่อมต่อกับตอนแรกเหรอ ที่มีแขนยื่นแก้วไปให้อะครับเอ๊ะไม่ใช่ยื่นเหมือนขวดน้ำหรือแก้วไปให้เราอะตอนแรกอะ ใช่ไหม ไอ้นี้ก็โดนสลับร่างแล้ว <laughs> สม สมสมน้ำหน้า ไอ้นี้นาฬิกาน่าจะมี puzzle ครับ โว้ อะไรกันครับเนี่ย นี่อะไรอุ้งมือของแมวเหรอครับเดี๋ยวนะ ผมต้องดูใช่ไหมว่าว่าสัญลักษณ์ของทั้งหมดเนี่ยเป็นของใครบ้าง มีลิ้น มีมือสี เอ่อมีอุ้งมือสีชมพูสีฟ้าแล้วก็ดวงตาครับ ต้องไปดูที่รูปตรงนี้แล้วล่ะ ดวงตาครับดวงตาของ เด็กผู้หญิงที่มีไอติมครับของหมาเป็นสีฟ้าของแมวเป็นสีนี้ครับโอเค โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวนะหรือว่าดวงตาก็ต้องไปไอติมเหมือนกันครับใช่ไหม ลิ้นไปที่ไอติมสีเขียวดวงตาไปที่ไอติมสีชมพูครับโอเค ดวงตา ลิ้นไปที่ไอติม เดี๋ยวนะ อันนี้งี้ถูกละ เออ ลิ้นไปที่ไอติมสีเขียว ดวงตาไปที่ไอติมสีชมพูอย่างนี้เหรอ หรือว่าผมวางสลับกันวะ หรือมันกำลังบอกว่าอุ้งมือของสุนัขเนี่ยครับ สีฟ้าเนี่ย เกี่ยวข้องกับเด็กผู้หญิง แล้วลิ้นเกี่ยวข้องกับไอติมสีเขียว ดวงตาเกี่ยวข้องกับไอติมสีชมพู ส่วนมือของแมวเนี่ยที่เป็นแถบสีชมพูเนี่ยครับ เกี่ยวข้องกับตัวของผู้ชายครับ เด็กผู้ชาย อย่างนั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอลองนะฮะ มือไปที่เด็กผู้หญิง ลิ้นกับตาไปที่ไอติมถูกต้อง มือไปที่เด็กผู้ชาย ใช่ครับ อ๋อ มันคือการเกี่ยวข้องกันแบบว่ามันสัมผัสกับอะไร จับกับอะไรอย่างนี้ครับ โอเคครับ ได้มาครบสามอันแล้ว เอามาหากับทางนี้ครับ
Krutotik.
เราต้องการแก้วสามอันพอดี เขาน่าจะต้องการแก้วสามอันเพื่อมาเอาเหยือกมาให้ หนึ่ง สอง สาม ขอ เอ่อ บัวรดน้ำครับ เดี๋ยวนะ มัน reverse แบบดูดน้ำเข้าคืนเหรอ โอเค ตรงนี้ puzzle คือเอามาให้เขาใช่ไหม แล้วเราก็จะได้เหยือกน้ำคืน ไม่ บัวรดน้ำ เราได้ เราได้บัวรดน้ำมาแล้วครับ เราก็จะเอามาให้ที่ประตูนี้ใช่ไหม มันก็จะย้อนกลับไปเหมือนในตอนแรกๆครับ นี่ไง เอ๊ะเดี๋ยว เข้ามาในนี้ได้เหรอ โว้ว ซ้ายไม่ได้ครับ อ่ะ นี่ไง มงกุฎ
Ooh.
แต่ก่อนหน้านี้คือเราตัวเราน่าจะออกไปจากความฝันในที่แห่งนี้แล้วครับ ที่เราลอยไปในตอนช่วง part ที่หนึ่งครับ โอเคครับ เราได้มงกุฎมาแล้ว เราต้องเอามงกุฎไปให้กบหรือเปล่า ใช่ไหม ผมจำไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้ผมสำรวจมาแล้ว อ่า ต้องการมงกุฎจริงครับ เอาไปเลย นี่ไง เอามงกุฎไป เรียบร้อย อ่าฮะ แล้วเราได้แก้วน้ำมาด้วยครับ แล้วดื่มเหรอ อ๋อ ชนแก้วครับ ทุกอย่างอาจจะกลับเป็นเหมือนเดิมก็ได้มั้งครับ อ่าฮะ โอ้ เรียบร้อยครับ เข้ามาตรงในบ้านเราแล้ว
Mm.
โอเค
Tika Monalaba. Bosayunala.
ฮะ คุณลุง เดี๋ยว
Kalontak.
นั่นมัน
Bosai.
คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> คุณลุงแกเล่นกับหลานเหรอ โอ
Karoitsekun.
้ แกใส่ปีกนี่ด้วยแกใส่ปีกผีเสื้อด้วย
Aroya lesen.
Schleunak.
Bendek Simona Palewa.
อย่าบอกนั้นเอ๊ะอย่า
Lesen.
เดี๋ยวนะออกมาจากในมิติแห่งความฝันด้วยอย่างนั้นเหรอ โอ้โหยังพยายาม อ่ะฮะ เอาพยายามมากสรุปทั้งหมดทั้งมวลเราแค่เล่นอยู่ในพื้นที่นี้ใช่ไหม แล้วคุณลุงมาเล่นกับหลานซะด้วยฮะ แล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลนางฟ้าวิตฐานก็คือคุณลุงของเราเองอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อย เจอไก่ไก่จริงๆกินเข้าไปแล้วกูว่าแล้วไอ้ตัวนี้แม่งกินทุกอย่างจริง โอเคกูนอนตายคืนก็ได้ไม่เอาแล้วมงกุฎ โอ้เกาะลอยฟ้า มันมีอยู่จริงอย่างนั้นเหรอเอ๊ะเดี๋ยว เฮ้เริ่มเริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆมันใช่โลกแห่งความฝันจริงๆหรือเปล่าเอ้าจบแล้วครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับ คุณกลับมาถึงบ้านได้แล้ว สรุปโลกที่เด็กเห็นอาจจะเป็นแค่จินตนาการหรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> นี่ไงเรือดำน้ำ ตอนเล่นแล้วเจอปลา สรุปคือคุณลุงของเราแกแทบจะรับบทเป็นตัวประกอบแทบทุกตัวเลย ดูสภาพแต่ละอย่างเสีย ตอนที่เล่นกัน น่ารักนะ ครอบครัวดีนะฮะแบบเออเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs> นี่ไงที่แกเล่น เอาฝาขวดมาเล่น อ๋อนี่คือตอนเล่านิทานใช่ไหม และตอนนี้คือการที่เราจะเปิดประตูกลับเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋ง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  เดี๋ยวผมรอดูครับว่าจะมี end credit หรือมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้ โตโต้กับเกาครับ ต้นแบบมาจากพี่น้องจริงๆเหรอครับ โอ้ ครอบครัวครับ เป็นเหมือนเรื่องเล่าของครอบครัวของคนทำเกมเหรอครับเฮ้ยเจ๋งอ่ะ <laughs> โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับเกม Lost in Play part ที่แปด part สุดท้ายนี้ เป็นการผจญภัยเรื่องราวของจินตนาการระหว่างสองพี่น้องครับ แต่ว่าความสนุกหรือความอบอุ่นมันไม่ได้มีแค่สองพี่น้องที่เล่นด้วยกัน มันมีคนในครอบครัว อย่างเช่นคุณลุงด้วยใช่ไหมจากที่ดูจากลักษณะที่เป็นรับบทเป็น นางฟ้าวิตฐานนะฮะ ก็มาช่วยร่วมด้วยเป็นตัวดำเนินบอกเล่าเรื่องราวว่าจะต้องทำอะไรต่อไป เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับสนับสนุนในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะความฝันและจินตนาการหรือความคิดของเด็กๆในบ้าน อบอุ่นหัวใจดีครับเรื่องนี้เกมนี้ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเผื่อลงคลิปมาเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ